สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาทำเกมอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เอาด่านแรกนี่แหละครับ มา ก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมมีของนะครับ ของพื้นที่กว่าจะหาได้นี่คือยากมากเลยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับผมเคยทำไปแล้วนะครับ ก็คือมีหมู่บ้านนะครับ เฮ้ย ทำไมขดค้างนี่ยังยิ่งอยู่ในน้ำอีกเดี๋ยวก็ตายอีกเนี่ย มาไปกันต่อเลยครับ อุ๊ย เดี๋ยวจะตาย ถ้ามานี่คือตายเลยนะโฆษณานานๆเนี่ย โดดขึ้นไปสิ ทำไมโดดขึ้นไปยากจัง <coughs> แต่ก่อนอื่นแล้วเราที่ไม่ต้องหามากนักครับ มา มาดูข้างบนกันเลย ข้างบนนี้ผมตัดต้นไม้ไปแล้ว แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยนะครับ จะมีอะไรเอ่ย เฮ้ย มันลอยได้ด้วยครับ อือหือ ก็เราก็จะไปที่ ทะเลทรายกันเลยนะครับ ทะเลทรายซาลาด <laughs> ที่จริงมันก็เป็นทะเลทรายนี่แหละ แต่ขอตั้งชื่อมันนี่แหละ จะตั้งชื่อมัน <coughs> หรือว่าทะเลทรายอาหรับดีนะ ซาลาดละกันนะครับ ลองตีสิ ไม่ได้ อ้าว ตีไม่ได้ ตีแล้วมันจะร่วงมาเลย มันไม่มีบล็อกอะไรมากั้น แล้วผมก็ไม่มีบล็อกอะไรมาด้วยนะครับ แล้วดูในกระเป๋า เห็นไหม My God แทบไม่มีอะไรเลยแล้ว กลับไปที่ตรงนั้นเลย อือฮึ ขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับ แล้วก็จะไปที่ทะเลทรายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะไปที่ย่ามเดิมนะครับ ชุดเกาะน่าจะต้อง แต่ว่า แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลย เนี่ยมันไม่ให้ขี่เลย ไม่ขี่ก็ตีไปเลย เอา โฆษณาครับ อ้าว แป๊บนึงนะครับผม ดีแล้วที่ผมไม่ได้ลงน้ำตรงนี้ ไม่งั้นผมตายแน่ เราไปต่อกันเลยนะครับ เตียงนอนเตียงอยู่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว ตัดไม้ไปนี่แหละ เราจะเอามาทำเป็นสติ๊กเผื่อ เผื่อ เผื่อของที่มันเป็นเพชร มันอาจจะพังนะครับ เอาสำรองไว้ครับ อืม แต่ตอนนี้ก็นอนก่อนนะครับผม ขี่แล้ว มาตัดต้นไม้กันเลยนะครับ ผมน่าจะยังตัดไม่สุดนะ นั่นไง โอ้ได้มาอย่างเยอะ กับผมก็จะทำการช้างป่านะครับ <laughs> ไอ้ผมลืม โอเค มาถางกันอีกรอบ โอเคนะ ได้มาต้องสิบแปดนะครับ เยอะอยู่นะครับ นี่ทำเป็นไม้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห ก็ไปต่อกันเลยนะครับ คิดว่าแถวนี้จะมีหมู่บ้านไหม เดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ก่อนนะครับ เฮ้ย การใช้งานยังไม่ลดเลยนะครับ มาเราก็จะมาขุดหินต่อกันเลยนะครับ เอาเป็นแนวยาวประมาณนี้ละกัน อุ้ยยังเยอะ <laughs> โอ้สามสิบเอ็ด มากันเลยนะครับ โชวิล มาเราก็จะมาหาหินกันเลยนะครับ อืม อุ้ย อืม แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับ ขุดให้เลยแต่หินนี่แหละ โอเคนะครับ ว่า ก็ ก็ ก็สำหรับนี้นะครับ ขอตัวเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะครับ ขอตัวเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ